สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลหวยลาวพัฒนา ผมก็นำเลขสูตร การคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจากผู้ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและชุด 2 ร่างให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาดูการสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2568 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1913798 913798 เลขท้าย4ตัวครับ 3798 3798 3 ตัวบน 798 798 2 ตัวบน 9898 2 ตัวล่าง 3737 นี้เป็นผลงวดล่าสุดนะครับ วันที่ 3 ธันวาคมนะครับ ต้องขออภัย FC กันอีกครับงวดล่าสุดนะครับ หลุดทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างครับ ได้จากใกล้เคียงครับ เพราะมีชุด 7997 ไม่มานะครับ แต่มันมาคั่นอยู่ในระหว่างกลางครับ ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ มาลุ้นกันใหม่ครับของงวดวันที่ 5 ธันวาคมครับ เลขสูตรนะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมแนะนำ4ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก 3798 มาคำนวณในแต่ละหลักครับ มาดูหลักพันครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สูตรคำนวณแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดก็คือเลข 3 มาคำนวณครับ สูตรที่ 1 ได้ 6 เป็นตัวตั้งครับ 6 ได้จากการนำหลักพันคือ 3 บวกกันครับ3บวก3เท่ากับ6เท่ากับ6เอา6ตั้งตั้ง6บวกจากเลข6เพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ต่อไปหลักพันสูตรที่ 2 ครับได้ 7 เป็นตัวตั้งครับ 7 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันไว้สุดคือ 3 บวกหลักพันก่อนนั้นนี่คือ 4 ครับ3บวก4เท่ากับ 7 เมื่อได้กับ 7 เอา 7 ตั้งตั้ง 7 บวกจากเลข7เพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5แต่หลักพันสูตรที่ 3 ครับได้ 2 เป็นตัวตั้งครับ 2 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยก็คือ 7 บวกหลักพันคือ3ครับ7บวก3เท่ากับ 10นำผลลัพธ์คือ 0 ตัวหลังบวกหลักพันคือ3ครับ0บวก3เท่ากับ3เมื่อเท่ากับ3เอา3มาตั้งตั้ง3นับลดจาก3 1แต้มคือ 2 บวกจากเลข2เพิ่มไปใน9ตัวก็เลยครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ไปหลักพันสูตรที่ 4 ครับได้ 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ ได้จากการนำตัวเลขนะครับให้นำหลักหน่วยบนคือ8บวกหลักพันคือ3ครับ8บวก3เท่ากับ11นำผลลัพธ์คือ1ตัวหลังบวกหลักพันคือ3กับ1บวก3เท่ากับ4ไปเลยกับ4เอา4ตั้งตั้ง4บวกจากได้4เพิ่มไปให้ได้9ตัว9หลักครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักพันก็ให้นับแต้มจากกัน4สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ก็จะมี2 4 7 8 9 0ครับ2 4 7 8 9 0ได้6ตัว ใน6ตัวนี้ครับผลในสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข4ดึงเลข7ดึงเลข8ดึงเลข9ครับ4 7 8 9ดึง4ตัวนะครับ4 7 8 9เป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับมาดูสูตรหลักร้อยครับตัว4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ7มาคำนวณครับสูตรที่1ให้1เป็นตัวตั้ง1ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือ7บวกนะครับ7บวก7เท่ากับ14นำผลลัพธ์คือ4นะครับบวกหลักร้อย1กับ4บวก1 4บวก7เท่ากับ11เมื่อได้11เอา1ตัวมาตั้งตั้ง1บวกจากเลข1เพิ่มไปใน9ตัวก็แล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไปหลักร้อยสูตรที่2ครับได้7เป็นตัวตั้งครับ7ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยข้อซื้อคือ7บวกหลักร้อยก่อนคือ1ครับ7บวก1เท่ากับ8เมื่อได้กับ8เอา8มาตั้งตั้ง8นับลดจาก8 1แต้มคือ7บวกจากเลข7เพิ่มไปใน9ตัวก็แล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5จะเป็นหลักร้อยสูตรที่3ครับได้0เป็นตัวตั้งครับ0ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันก็คือ3บวกหลักร้อยคือ7ครับ3บวก7เท่ากับ10เมื่อได้กับ10เอา0เรามาตั้งตั้ง0แล้วก็บวกจากเลข0เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปหลักร้อยสูตรที่4ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้นะครับได้จากการนำตัวเลขนะครับให้นำหลักแสนก็คือ9บวกหลักร้อยคือ7ครับ9บวก7เท่ากับ16นำผลลัพธ์คือ6นะครับบวกหลักร้อยคือ7ครับ6บวก7เท่ากับ13เมื่อที่13เอา3มาตั้งตั้ง3บวก7 3เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักร้อยให้นับแต้มเจอกัน4สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นแล้วก็มี1 3 4 1 3 4 5 7 8ครับ1 3 4 5 7 8ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผลที่นำสูตรที่ชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข3ดึงเลข4ดึงเลข7ดึงเลข8ครับ3 4 7 8ดึง4ตัวครับ3 4 7 8เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับมาดูสูตรหลัก10ครับทั้งหมด4สูตรครับจะในสูตรจะนำเลขหลัก10งวดล่าสุดก็คือ9มาคำนวณครับสูตรที่1ได้7เป็นตัวตั้ง7ได้จากการนำหลัก10คือ9บวกด้วยครับ9บวก9เท่ากับ18นำผลลัพธ์คือ8บวกหลัก10คือ7ครับ8 8คือ8ครับ8บวก9เท่ากับ17เป็น17เอา7มาตั้งตั้ง7นะครับแล้วก็บวกจากเลข7เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5จะเป็นหลัก10สูตรที่2ครับได้9เป็นตัวตั้งครับ9ทีนี้ครับได้จากการนำตัวเลขหลัก10คือ9บวก10ก่อนนั้นคือ0ครับ9บวก0เท่ากับ9เมื่อได้กับ9 9ตั้งครับตั้ง9บวกจากเลข9เพิ่มไปเลข9ตัว9แล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7เมื่อเราไปหลัก10สูตรที่3ครับได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ได้จากการนำตัวเลขให้นำตัวเลขหลักแสนนะก็คือ9บวกหลัก10คือ9ครับ9บวก9เท่ากับ 8นำผลลัพธ์คือ 8 นะครับบวกหลัก10คือ 9 ครับ8บวก9เท่ากับ 17 เพิ่ม17 เอา7ลงมาตั้งตั้ง 7 นับลดจาก7ถึงแต้มคือ 6 บวกจากเลข6เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4ต่อไปหลัก10สูตรที่4ครับได้ 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยก็คือ8บวก10คือ 9 ครับ8บวก9เท่ากับ 17นำผลลัพธ์คือ 7 นะครับ คือ 7 บวกกับหลักนะครับ นำผลลัพธ์คือ 7 นะครับบวกกับหลัก 10 คือ 9 ครับ7บวก9เท่ากับ 16นำผลลัพธ์คือ 6 นะครับ บวกกับหลัก 10 อีกที่นะครับ6บวก9เท่ากับ 15 เมื่อได้15 5จะมาตั้งตั้ง 5นับลดจาก 5 1 แต้มก็คือ 4 บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณหลัก 10 ให้นับแต้มจนกระทั่ง 4 สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นหลัก 10 ไว้ มี 1 2 1 2 นะครับ 1 2 4 7 9 0 ครับ 1 2 4 7 9 0 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ครับผลงานสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับดึงเลข 2 เลข 4 เลข 7 เลข 9 ครับ 2 4 7 9 ดึง 4 ตัวนี้ครับเป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 นะครับ 2 4 7 9 ครับ มาดูสูตรหลักหน่วยครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือ8มาคำนวณครับสูตรที่ 1 ได้ 3 เป็นตัวตั้ง 3 ตัวนี้จากการนำหลักหน่วยก็คือ8บวกได้ครับ8บวกเท่ากับ16นำผลลัพธ์คือ 6 บวกหลักหน่วยอีกทีนึงครับ6บวก8เท่ากับ 14และ14 4ลงมาตั้งตั้ง 4 นับลดจาก 4 1 แต้มคือ 3 บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1แต่เป็นหลักหน่วยสูตรที่ 2 ครับได้ 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ได้จากการนำตัวเลขให้นำตัวเลขหลักนะครับหน่วยก็คือ 8 บวกหลักหน่วยก่อนคือ 5 กับ 8 5 เท่ากับ 13นำผลลัพธ์คือ 3 บวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ3บวก8เท่ากับ 11เพิ่ม11 เอา1ลงมาตั้งตั้ง 1 บวกจากเลข1เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9แต่เป็นหลักหน่วยสูตรที่ 3 ครับได้ 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ให้นำหลักแสนก็คือ 9 บวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ 9 8 เท่ากับ 17นำผลลัพธ์คือ 7 นะครับ บวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ7บวก8เท่ากับ 15ไป15 5จะมาตั้งตั้ง 5นับลดจาก 5 1 แต้มคือ 4 บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2เป็นหลักหน่วยสูตรที่ 4 ครับได้ 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลัก พันก็คือ 3 ครับบวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ3บวก8เท่ากับ 11นำผลลัพธ์คือ 1 นะครับคือ 1 บวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ1 8เท่ากับ 9มันเท่ากับ 9 เอา 9เดี๋ยวมาตั้งตั้ง 9 นับลดจาก 9 1แต้มคือ 8 แล้วก็บวกจากเลข 8 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันนะครับ 8 9 0 1 3 4 5 6 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณหลักหน่วย ให้นับแต้มอย่างกับ4สูตรครับจัดได้เลยที่ผมนับแต้มจนไหนก็มี 1 4 5 6 8 9 ครับ 1 4 5 6 8 9 ได้ 6 ตัวใน 6 ตัวนี้ครับผลแนวสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข1ดึงเลข4ดึงเลข6ดึงเลข9ครับ1 4 6 9 ดึง 4 ตัวครับ1 4 6 9 เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ นี่เป็นสูตรคำนวณครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 5 ธันวาคมนะครับมาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวล่างและชุด 2 ตัวบนครับดูชุด 2 ตัวล่างก่อนนะครับในชุด2ตัวล่างผมนำหลักพัน4ตัวครับ4 7 8 9จับคู่หลักร้อย4ตัวครับ3 4 7 8จะได้ชุด2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาด้านนี้ครับ4วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับ4 3 4 4 4 7 4 8 7วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับจะได้7 3 7 4 7 7 7 8 8วัน10จับลูกหน่วย4ตัวนะครับให้8 3 8 4 8 7 8 8 9วัน10จับลูกหน่วย4ตัวให้9 3 9 4 9 7 9 8ทั้งหมดในชุด2ตัวล่างจับไว้16ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัวล่างครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับชุด2ตัวบนผมจะนำ หลัก10 4ตัวครับ2 4 7 9จับคู่หลักหน่วย4ตัว1 4 6 9จะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ2วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับได้2 1 2 4 2 6 2 9 4วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับได้4 1 4 4 4 6 4 9 7วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับได้7 1 7 4 7 6 7 9 9วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับไอ้9 1 9 4 9 6 9 9ทั้งหมดชุด2ตัวบนจับคู่ไว้16ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัว มาลุ้นกันครับว่า216ชุด2ล่าง16ชุดจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ตัวล่างครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดนะครับผมนำสูตรมาเทียบประชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดออกจาก16ชุดมีเลยครับชุดเด่นที่ตัดแล้วก็จะมี4 7 7 7 9 4 9 7 4ครับ4 7 7 7 9 4 9 7 4ชุด4ชุดนี้เป็นชุดสรุป2ตัวล่างชุดตรงๆตัดจาก16ชุดมาครับ มาลุ้นกันครับว่า 4 7 7 7 9 4 9 7 จะมาหรือไม่หรือเจอกลุ่ม16ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวล่างก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้จนถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับมาดูชุด2ตัวบนครับในชุด2ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุด ผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดและสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี2 4 2 4 7 4 7 9 9 6ครับ2 4 7 4 7 9 9 6ทั้งหมด4ชุดนะครับ4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัว บนชุดตรงๆตัดจาก16ชุดมาครับมาลุ้นกันครับว่า2 4 7 4 7 9 9 6จะมาหรือไม่หรือกี่รวมกลุ่ม16ชุดนะครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณ ได้เลขเด่น2ตัวบนก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ มาดูชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ3 4 7 8นะครับ3 4 7 8 4ตัวนี้ผมดึง2ตัวครับดึงเลข4ตัวนึงครับดึงเลข7ตัวนึงวางหลักร้อยครับผมจะนำ4และ7 2ตัวมาจับคู่กับชุดเด่น0 4ครับ2 4 7 4 7 9 9 6จะได้ชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับชุด3ตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่เด่นมาครับ4วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2 4ชุด7 4 2 4 4 7 4 4 7 9 4 9 6 7วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดนะครับจะได้7 2 4 7 7 4 7 7 9 7 9 6ทั้งหมด8ชุดครับใน8ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวมาได้ทั้ง2ตัวทั้ง2ตัว มาในชุด ทั้งหมดนะครับ8ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด3ตัวบนของหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่5ธันวาคมนะครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุด2ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นมี4 7 7 7 9 4 9 7ชุดเน้น2ตัวล่างครับ เน้นไปที่77ครับเน้นไปที่77นะครับส่วนชุดรองรองมาที่97ครับรอง97เน้น77รอง97นี่คือ2ตัวล่างครับและในชุด2ตัวบนครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดนะครับใน16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นมี2 4 7 4 7 9 9 6ใน4ชุดนี้ครับชุดเน้นครับเน้นไปที่96ครับเน้นที่96รองมาที่24ครับเน้น96รอง24ครับนี่เป็นชุดเน้นรอง2ตัวบนครับ และในชุด3ตัวบนครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้8ชุดครับใน8ชุดนี้ชุดเน้น3ตัวเน้นไปที่796ครับเน้นไปที่796ส่วนชุดรองครับรองไปที่นะครับรองมาที่724ครับรอง724เน้น796รอง724นี่คือชุดเน้นรอง3ตัวจาก8ชุดเหลือ2ชุดมาลุ้นกันครับว่าชุดเน้นรอง2ชุด2ตัวล่างครับ7 7 7และ97 2ตัว2ชุดครับ24และ96 3ตัว2ชุดครับเน้น796รอง724จะมาตามสูตรหรือไม่นะครับ มาดูชุด4ตัวครับในชุด4ตัวผมจะนำชุดนี้ลอง2ตาราง2ชุด77และ97จับคู่ชุดนี้ลอง2ตัว2ชุดครับ24และ96เป็นชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ ชุด4ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ก็มี 7724 7796 9724และ9796ทั้งหมด4ชุดนะครับนี่คือชุด4ตัวชุดตรงๆ4ชุดครับ มาดูชุดสรุปฟันธงกันต่อครับผมจะสรุปเลขท้าย4ตัว3ตัว2ตัวและ2ตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่5ธันวาคมให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับในชุด4ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้4ชุดครับ4ชุดนี้สรุปฟันธงชุด4ตัวเด่นที่สุดครับเน้นไปที่7796ครับ7796 3ตัวบนสรุปฟันธงไปที่796 796 2ตัวบนสรุปฟันธงที่ 96 2ตารางสรุปฟันธงมาที่ 7777 นะครับนี่เป็นชุดสรุปฟันธง4ตัว3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างครับมาดูชุดสรุปเด่น2ตัวบนล่างครับจากสูตรคำนวณจับคู่เด่นในชุด2ตัวมีอะไรครับชุด2ตัวที่สรุปเด่นไว้ก็จะมี4 7 7 7 9 4 9 7 2 4 7 4 7 9 และ 96 ทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวทั้ง 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ นี่เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับที่ผมได้ คำนวณสูตรลงคลิปให้กับ FC ท่านที่ชอบดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ในงวดประจำวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ขอบคุณ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบในทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมหาข้อมูลหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ FC ท่านใดครับถ้าหากท่านโชคดีแล้วครับอยากให้กำลังใจ สนับสนุนในการทำคลิปกับแอดมินก็มาที่ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น2ช่องทางครับที่ให้ FC ทุกท่านครับถ้าท่านใดโชคดีแล้วครับอยากจะร่วมสนับสนุนการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจกับแอดมินก็ช่องทางนี้ได้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ทำการสนับสนุนตลอดมาครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆตลอดไปและขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ